ก้อยเดี๋ยว
ก้อยปลาจ้ะก้อยปลาก้อยปลาแก้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาค่ะแซ่บๆด้วยกัน แซ่บๆนำกันโลดมีบักพริกหลอพร้อม อืม อืม คักหลายจ้ะ บักพริก มันเป็นตาเผ็ดจ้ะ <laughs> อืม เธอก้อยปลา โดนโดนเที่ยอีหลีจั่งได้กิน ก้อยใส่มดแดง อร่อยมากเลยอะ น่ะ อืม ยึกๆยักๆอีกจักคำ อืม แซ่บๆนำกันจ้า